EP 1จบไปป่าที่ 1นะคะอันนี้ก็จะเป็นกอที่ 2นะคะ เราก็ ไปต่อนะคะ อันนี้เราก็เดินเข้าไปนะคะ เดินไปก่อน สนุกค่ะ สนุกมากๆค่ะ ได้ใช้ชีวิตแบบ บ้านนอกเรา โอ้ย ตายแล้วค่ะ อยากใหญ่ล้วนๆค่ะ อุ้ยโทษนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ ดูทางที่เราจะเข้าไปก่อนนะคะ การถ่ายทำก็อาจจะมี กล้องไม่นิ่งอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าทางเข้าไป โอ้พระเจ้า เป็นการหาหน่อไม้ ที่นานมากไม่ได้หานะคะ โอเคค่ะ เอาตะขอไปเกี่ยวก่อนนะคะ ต้องอุปกรณ์ช่วยเยอะนิดนึง นี่อันนี้มันจะเป็น แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีส้มๆนั่นคือหน่อไม้นะคะ บางทีมันอยู่สูง เราก็ต้องใช้อุปตะขอช่วยเกี่ยวนะคะ พี่สาวกำลังเอาอยู่หนึ่งกระสอบ EP ที่ 1ผ่านไปได้หนึ่งกระสอบเอาไป เก็บแล้วก็ กำลังจะไปเอากระสอบมาเพิ่มอีก อันนี้เราก็จะเอามาสับมันออก คือหน่อไม้หนึ่งหน่อมันไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ มันต้องเอามา สับออกตรงส่วนที่มันแข็ง แล้วก็เอาเฉพาะตัวที่มันอ่อนๆ หนึ่งหน่อเห็นว่ามันใหญ่ แต่พอเราเอาออกแล้วนะคะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่เท่าไหร่ อันนี้พี่สาวกำลังทำตะขอ เพราะว่าบางทีถ้ามันอยู่สูงเราต้องใช้ตะขอ อากาศก็คือครึ้มๆค่ะ แสงแดดไม่มีเพราะว่าฝนจะตกเลยรีบออกมาหากันแต่เช้าวันนี้นะคะ หาแล้วก็เราไปดูกันว่าเราจะเอามาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวขอเก็บหน่อไม้ด้วยนะคะ นี่อันนี้หน่อสีส้ม พี่เคยกำลังไปเอากระสอบอีก ปุ๋ยมาอีกหนึ่งกระสอบ เพราะว่า มันต้อง ใช้ ได้อีกหนึ่งหน่อ ไม่มีคนถือกล้องให้นะคะต้องถือเองนะคะเพราะว่าพี่สาวกับพี่เขยก็ ต้องหาหน่อไม้ โอ้โอ้ เก็บหน่อไม้อันนี้หน่อหนึ่งค่ะ
เป็นเห็ด
นี่ทัดอันนี้ทัด นี่ในนี้จะมีสีส้มหน่อหนึ่ง เรากำลังดูว่าเราจะเอายังไงนะคะเพราะว่า มันเป็นหาช่องที่จะเข้าไปเอาค่ะ เราต้องใช้ทั้งมีดทั้งตะขอ อันนี้จะเป็นหน่อยาว อันนี้หน่อยาว นะเราก็ต้อง เอาตรงที่นี้นะคะเราจะเลือกเฉพาะตรงที่มันอ่อนนะคะถึงมันจะยาวก็จริงแต่ เดี๋ยวเราเอามาใส่ถุงกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ โอเค
พี่นกมาเกาะ แต่ปฏิแต่นะ ขอ มือมันบ่เคยนี่ ตอบเกียดขอมือมัน ดึง
อันนี้มันจะมี หน่ออยู่ข้างในเราก็ต้องสับเห็น อันนี้มันก็จะเป็นเราต้องระวังหนามนะคะเพราะว่า มันจะมีหนาม อยู่ มันจะเกี่ยว อันนี้ก็ อันนี้ป่าที่ 2กอที่ 2นะคะ โยนมาเลย พี่เขยกำลังมานะคะ โอ้โอ้เสียงมอเตอร์ไซค์ การถ่ายทำก็จะลำบากนิดนึง
ออกก่อนนี่ละหลอดไปนั่นละ
เพราะมันอยู่ในป่า อันนี้สีอันนี้เอาเรากำลังเอากอใหญ่นะคะ โอ้นี่ FC ดูมันใหญ่มากเลยนะคะมันยาวแต่เราก็ไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดเราก็ต้องเอาเฉพาะ ที่มันอ่อน วิถีชีวิตแบบบ้านๆมันก็มีความสุขดีนะคะไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก อยากกินอะไรแล้วก็เข้าป่า หา เดี๋ยวถ้าหน่อไม้หมดอาจจะมี EP หาเห็ดต่อ
ออกมาจากทางไหนวะ
พี่โนพาฝั่งนู้นเลยฝั่งนี้พี่ภาพหานะ
มาพี่เกาะเตานอทั้งหลังนะเกาะทั้งหลังนะ
อ๋อมาเอาตรงนี้ก่อน นี่กอนี้พี่นพ
เกาะทั้งหลัง
พี่เคยไปเอากระสอบปุ๋ยมาอีกนะคะ
มาเกาะหน่อยยัง เกาะก็ได้แขนว่าดีขอบนี้เจ็บ นี่มาเกาะ เอาพี่
เอาใส่ อันนี้ก่อน ค่ะ
โอ้ ผมก็ได้เนื้อไป โอ้ยคนเขามาเอาเล่นแบบ ต้องถึงมันนี่เห็นว่าสิเอาไปเขามาเอา
พี่ล้มกับผัวว่าพี่ล้มกับผัวว่าสิมา
ฝนมันตกหลายมือแล้วมั้ง
จะไปหาหน่อไม้นี่บอกพี่ภาพนี้อยู่ว่าไปเอาบอกมันเป็นอาทิตย์แล้วว่า
ไม่ทันแล้วสุภาพรมาเอาแล้วค่ะ
ไปทั้งพูนผลทั้งผลก็กว่าง่ายอ้อม
อันนี้เราก็เอามาใส่ ถุง
ห้องอยู่
เอ้ยขอโทษนะคะ FC นี่ค่ะ ทั้ง
ไปก็ไปก็ต้องขออนุญาต ก็ไปเราไปของเรือแล้ว
อันนี้ป่ามันก็จะรกๆแบบนี้ อันนี้พี่เผยกำลังจะเอาอัน ยอดมันนี้นะคะ มันจะ มืดๆนิดนึงเพราะว่าฝนมันจะตกค่ะ
นึงน่ะแล้ว หักแล้วเห็นไหมวะเนี่ย
หักแล้ว
มันอยู่ใต้ฝ่า
หักแล้วอยู่ข้างบนนะคะจะทำยังไงก็ดีนะคะเรากำลังคิดกันนะคะ
มันกับผมแสบมันอยู่นะ โอ้ยังกรอบยังกันเนาะ
หน่อไม้ป่านี่วันนั้นเอามาทำแกงส้มเอามาทำแกงหน่อไม้อร่อยมาก
ผมมองยากที่แบบ รสชาติแบบนี้ คือตาย โอ้ถ้าเฮ็ดขายนี่ ติดใจนะถ้า ปีนึง ไอ้ มัน
ที่เฉยใช้
นั่นเนาะ
นี่นะคะอันนี้ก็ร่วงลงมา
เราเที่ยวปะ
มันมีอันนี้ด้วยนะพี่ภาพมันเอาลงไม่ได้เนี่ย
แล้วก็เอาตะกอไปเอา
โอ้ยหนามหามึงเอ้ย
ทั้งคนมาท่านไปเลยเนี่ย เนี่ยที่เราตะกอมา เอาด้ามเสียม
โอ้ย หนามดีดหลังดีดหนาดีดหลังอยู่
มันอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้
เออลงมาละ ฟังทางหุ่นที่เขายังไม่ได้
มายกพี่สาวให้ฟัง
แท่งมันฟังถนนฟังหุ่นที่เอาไม้ ไปไว้นะ มีคนไปแท่งยังวะ
ไม่เคยไปแทง เขาก็ไปหากันนอกน้ำไม้นานี่
โอ้ยแสบตาย เขาบลูซะแล้ว ดีแล้วบลู
ดีแล้วมันจะได้เป็นของเรา
หากันหอบกันเก็บกันไง ความอ่อนได้เนื้อ
รถ
แต่หน่อไม้ปันนี่มันดินมันอันนี้มันออกลาเขา หอบกันเก็บมันก็มันออกหรอก
สับว่ายากแล้วเรามาดูตอนเอาออกนะคะ ต้องใช้ <laughs> เอาออกยากมากค่ะ
หาม ลืมเดี๋ยววะ
ถ้าเรา ดึงออกมา <laughs> เอา ดึงออกมามันก็จะหักนะคะเราต้องค่อยๆ
โอ้
โอ้
น้ำข้าวหัวแล้วบัดเดี๋ยว
น้ำเลยค่ะได้น้ำด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาตรงมือขนาดเดี๋ยวตักกินเลย
เรียวๆค่ะเราถ่ายแบบเรียวๆค่ะ เอา
ใต้ดินเรามีคือพวกคือพ้นพวกคือพ้น
เรามาดูเทคนิคกว่าจะเอาหน่อมันออกมาได้นะคะ
โอ้ยพี่มาขอพี่
ค่ะ อันนี้พี่เค
ไอ้แห้งโอ้ยน้ำ
เก็บของให้เบิดกันเด้อเสียมเติม
ยกำลังเอาออกนะคะ
โอ้
พี่นพเดินนะเอาโทษนะ
เอาไว้นี่ก่อนนะ เอาไว้นี่เหรอ
ยกมาเลยพี่ภาพบอกนั่นอีกอันหนึ่งไงพี่นพที่เกี่ยวออกมายังไม่ได้เอาลงเนี่ยนะ
คนไหน
พี่ภาพมีดอยู่กับพี่ภาพเหรอ
ไหนมาสุ
ข้างบนไงพี่นพพี่เอาลงแล้วจี
ไหน
อันนั้นน่ะสีส้มๆน่ะเอาลงแล้วใช่ไหม
ลงแล้ว
โอเคจบ ไปต่ออีกนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปนะคะ เดินเข้าป่าค่ะทุกวันนี้ต้องเข้าป่านะคะหนีโควิดค่ะ กำลังจะดูว่าเราจะเข้าทางไหนเวลาเข้าป่าเราก็ต้องระวังนะคะว่ามันมีเถาวัลย์ที่มัน <laughs> พี่นพได้เรือนแล้วทั้งคุณ โอเค
อันนั้นมาตะขอมาเกาะเธอเป็นแม่ยาวอะไร
อ้าวตะขออยู่ไหนพี่ภาพ
ตะขอพี่ก็เดินมา
อ๋ออยู่กับพี่นพ
ก็เอาไอ้ก็เธอก็ซื้อเสียมมาซื้อมาพี่นกจะได้ซื้อกระสอบไม่กับตะขอ
เอาถุงมาเลยเหรอ ล่าสุดนะคะเลือดตกยางออกไปหนึ่ง <laughs> โดนหนาม หน่อไม้นะคะพี่เคยแล้วก็ตัวเองก็โดนหนามเกี่ยวนะคะเมื่อกี้
โอ้ตัวละโอ้ยังสวยเลยครับ แต่มือจับก็ได้ตัวไหน
เอาเมียดฟันแล้ว
โยนมาเลยเดี๋ยวเก็บเองค่ะ ป่ามันจะแบบ นู้นนะมันยาวไปถึงยอดนู่น FC ดูนะคะนี่ ข้างบนยอดนู่นนะคะมันจะสูงขึ้นไป เพราะไม่มีใครมาหา
โอ้พี่กูไปพักเลยเด้อ
มันเข้าไปไม่ได้นะคะเพราะเมื่อกี้โดนหนามไปแล้วค่ะ ดึงแล้วนะคะพี่เขยกำลังดึงนะคะ
ภาพเขามีดมันนี่เนี่ย โอ้
มีดมันโดนพี่นพ
ใจลอง
นั่นนะคะตรงยอดนู้นนะคะมันเข้าไปไม่ได้นะคะ FC เนี่ยค่ะมันจะมียอด นี้เราก็ต้องใช้ตะขอเกี่ยวนะคะเกี่ยวดึงมันลงมา พี่เขยกับพี่สาวอยู่ข้างในนู้น เดี๋ยวจะซูมให้ดูยอดแบบ เด่นๆ นะคะนี่ มันกอมันขึ้นสูง
กระชากใส่โตก็ดีเลยอ่ะไม่ได้บังไม่ได้ชะลอกำลังเลยอ่ะ
<laughs> ล่าสุดพี่เขยรับเลือดออกแล้วนะคะ
จะมาสับไว้เหรอ จะมาสับน้ำไว้เหรอ ยังไม่ได้ของมา มาสับไปวะ
<laughs> หนามนะคะหนาม จะให้ FC ดูว่าหนามมันเป็นยังไงนะคะหนาม มันเจ็บมากค่ะ โดนไปแล้วค่ะ คือกอไผ่นี่มันจะมีหนาม หนามมันจะคมนี้พี่เขยกำลังดึงนะคะ หนึ่ง หักลงมาแล้ว หักลงมาแล้วกอหนึ่งกอสอง กอสองนะคะ
อยากถึงเป็นเครื่องใดจังเลย
จะขึ้นยังไงเหรอพี่อ้ายเอ่ย สองแล้วนะคะ กอที่สามกำลังตึ้มสามค่ะมันเข้าไปถ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่ามัน อยากจะบอกว่า น้ำเยอะมาก ป่านี้ เห็นไหมคะ
เตรียมจะมาแท่งตรงนี้ด้วย ยังสวยเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะเขาเรียกหนามมันจะมีหนามนะคะ มันจะเกี่ยว
ดึงถึงจังเว้ย เพ่งใจวะ
นั่นน่ะข้างบนน่ะ สูงนะ เนี่ยค่ะมันอยู่อันนี้มันอยู่เข้ามาใกล้แล้วนะคะ
เอาอีกรอบดึงอันนั้นดิ
มันจะสูงสูงนู่น คือหน่อไม้ป่านี่มันจะมีหน่อมันจะมีหนามเยอะนะคะ
เอาบุญมาถามเมื่อกี้นี่ได้ลายบันไดปะ โอ้แค่ไอ้ กอเดียวก็ได้เต็มสอบหนึ่งแล้ว เอามากินเนาะจะได้
โอ้ของโปรดพ่อนะเนี่ยแต่ก่อนนี้
เห็นบ่นั่นขัวแกงใส่เนื้อเนี่ยที่ย่างบ่ได้เลยนี่
<laughs>
ร้องเลย
เอ้ยอยากลองของ
แกงใส่เนื้อซะ
ซอทอด
พอดีพูดถึงคุณพ่อเป็นเกานะคะทานหน่อไม้ดองไม่ได้
สองฝากไปเถอะเลย
ของดองไม่ได้
โอ้ยจับดึงได้จังเฮ้ย
พอ คืนเข้าไปปุ๊บก็จะ
หนึ่งสองสามเนี่ยดูดิ
พี่นพใจเย็นหนึ่งสอง
ไม่ได้ปวดแข็งเลย
มันลื่นค่ะมันแข็งเอิงสองหนึ่งเอ้ย
ได้หัวเฮ้ยได้หัว
หัก อ้าว ได้หัวแล้ว <laughs> ทำยังไงจะเอาลงได้
ไปปีนเลย ยูทูบเบอร์ต้องปีนเลย
โอ้ไม่ไหวนะคะ ครั้งแรกกับการ ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองหลังจากประมาณ30
นะ
กว่าปีที่ไม่ได้เข้าป่า ตอนเด็กๆก็ไปหากับคุณย่านะคะ แต่ทีนี้คุณย่าเสียแล้ว
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่เอาไปซ่อมล่ะ
ซ่อมไม่ได้นะคะ เพราะว่าไปแล้วค่ะไปอยู่ อุ้ยมันจะหลุดแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> โอ้โห FC ดูนะคะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง จะทำยังไงมันถึงจะหล่นลงมา ประเด็นคือหนึ่งเราหักมันได้แล้วแต่เราจะเอามันลงมายังไงนะคะตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube สุหันษาพาเพลิน แฟนเพจสุขกายสบายใจ Facebook เกิดมาสร้างบารมีให้ด้วยนะคะ เราก็จะได้มาดูกันว่า EP ต่อไปเราจะทำอะไรนะคะ
ก็ถ้าผมตัด หัวมันออกหน่อยนึง มันจะดึงได้อยู่ปะวะ
ตัดตัวเด้ฉันตัดตัวเด้
คือตอนนี้ประเด็นคือเอาลงไม่ได้นะคะคือ หักได้แล้วแต่เหลือเอาลงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่น้องหักเป็นสองท่อนแล้ว
ออกในแล้วมั้ง ออกในก็จะปีนวะ
ยิ่งหักยิ่งหักมันยิ่งลึกนะคะ นี่ FC ดูนะคะ โอ้โอ้โทษ
ตัวน้อยปีนเข้าไปดิ
โอ้ไม่น้อยนะ ตอนนี้คือประเด็นเอาออกไม่ได้นะคะเราจะมาทำยังไงกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาดูว่าเราจะทำยังไงคะ
นี่ก็ติด
คือเราเอาออกไม่ได้
นี่ก็ติด เป็นไงวะ มือปีน มันติดไหม
ปีนถ้าจะปีนก็ต้องเลาะน้ำออกก่อนนะพี่นพเพราะว่ามันมีน้ำ
อันนี้เป็นเนื้อหลายเนี่ยนี่
ฟันอันนี้ออกเยอะเหรอ
เนี่ยต้องถางออก
ถามแล้วเนี่ยเหยียบขึ้นไปได้ก็
ต้องถางออกก่อน
นี่นะเป็นยัง เอาไม้เกี้ยวนี่ดึงกระชากเลยอย่าไม่ต้องใส่แห้ง
นั่นเนี่ยอันนี้หน่อทาง
พี่สาวอยู่ฝั่งโน้นนะคะมันถ่ายไม่ได้มันเข้าไปไม่ได้ค่ะ
นี่นะนี่ก็ว่าอู้แสบ
เดี๋ยวเรามาติดตามใน EP ต่อไปนะคะว่าเราจะเอาหน่อไม้หน่อนี้ออกได้หรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก่อนนะคะ